ห่วย แน่นอน
ขี้คร้านโอบ่ต้องโอมาละเนาะ
มันถืกใจหลาย ขี้คร้านโอบ่ต้องโอเลย นี่ล่ะเขาทันสมัยที่สุดเลย
หมอลำบ่ทันสมัยมันสังกาสิมา
โอ้โห แน่นอน นี่ นี่ แจ๋ว แจ๋วมาก
เอาล่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ก่อนอื่นหมอลำซิ่งขึ้นเทิงบนเวทีก็กล่าวคำว่าสุขสวัสดีสากล
ใส่แล้ว หัวหน้า
เจ้าภาพเจ้าการ
มันก็บ่มีบักเด้อนั่งเด้อ เด้อนั่งเด้อ ตึงตึง
ใจเย็นๆ มันบ่ทันฮอด ให้เขาไหว้ครู
เดี๋ยวมันข้ายังอยู่จังสิบ่ฮอดเดี๋ยวนี้
เขาระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์
โอ้ สิไปไหว้ยังน้อ บ่แม่นนักมวยแหม
เอ้า
โอ้ย เด้อนั่งเด้อ เด้อนั่งเด้อ ตึงตึงเลยนะ ดึงรถ
นี่
นี่แหละ สิ่งที่ข้าต้องการ เสียงพิณทองใสทับ โอ้ย ค่อยๆ ตายไปเนี่ย
มันม่วนแหมพ่อใหญ่
ลำซิ่งต้องแซวตัว
แล้วกะนี่แม่เอ้ยแม่ จากก้าวตามมาก่อนสีโทนะคะ ไม่โตนะคะ ขอปากนางปากน้ำนอง ไปที่ห้องแห่งในบ่หอม หอม หอมกันบ่ หยุดเฮ็ดหยัง
หัวหน้ามีเหตุมีผล
ให้เขาหยุดเฮ็ดหยัง
บ้าที่
โอ้
ให้รางวัล
ให้รางวัล
เขาหยุดอยู่ดอกสัน
เฮ้ย เบาๆ เว้ย โอ้ย
มันม่วนมันอดบ่ได้นะพ่อ
โอ้ย มือขึ้นมานี่มันห่วย
ม่วนนำแน่
แม่เอ้ยแม่ จากก้าวตามมาก่อนสีโทนะคะ ไม่โตนะคะ ขอปากนางไปผู้น้ำนอง ไปที่ห้องแดงในห้องหอม หอม หอมกันบ่
โอ้ย กินนอนแม่เฒ่าเนี่ย
เก่งเก่งเลยขาดเป็นตอน ผู้พาสูงกันโลสารแทนสารผู้สัน ผู้ชันหน้าผาสันสัน เออรัง เออรัง
โอ้ย กูอดบ่ได้แล้วเด้อ แตกเอา กำลังม่วนแม่ นี่ นี่ อย่าบอกไปใส่เด้อ อย่าบอกไปใส่เด้อ อยู่นี่นะ
แล้ว มีเรื่องครับ
กูบอกแล้วว่าจะฮ้องแฮงหลาย
นี่นะที่แม่เฒ่ามากๆ นั่น
มันหนักอกหนักใจ คันสิบ่ฮับหมอลำซิ่งมาอยู่สำนักงานว่าซั่น หรือกับเจ้าภาพเข้ามาจังซี่ก็ถามหาแต่หมอลำซิ่ง คันไปลำหม่องใดก็ซ่าง เป็นเหตุมีเรื่อง บ่ทันดอกกับหมอลำตีกับเจ้าภาพ เจ้าภาพตีกับผู้เบิ่งก็มี มันเหยียบตีนกันนะ
หัวหน้าครับ หมอลำไปไส
เขาก็ว่าหนีกันตัว
โอ้ย
ซี้หน้าสิฆ่าสิแกล้งเขาสู้เจ้าเฝ้าหนีไปไสเด้อล่ะว่าซั่น
เอากะย่านเขาหนี
เอาไปหยังล่ะนี่
เอามานั่ง
มานั่งให้หยัง
นั่งฟังหมอลำ
เฮ้ย คนนี้ฮอดทีบเลยเหรอ
นั่นเด้ เขาเจ้าขยะอยู่นี่ ใส่บักบัวแล้งน้ำเด้
เพิ่นไปแล้ว มันบ่มีทางออกตันครับ บัวแล้งน้ำอยู่พุ่น
แม่นนี่อย่างมันก็ขยอขยะเนี่ย
หน่วยคุ้มกันให้หมอลำข่อย
นี่นะ
ไอ้หนุ่มหมัดบักหอยคัน เด้อขนาดเลย
รปภหมอลอ
โอ้ย ย่อมาจากไสนอกมันเนาะ
รักษาความปลอดภัยหมอลำ
โอ้มันสำนักงานธรรมดาตัวสันแม่นี่
ห่วย
ปฏิโถเอามาอีก
ทสลปจสนงหมอลอ
ปาดมาเง่าแต่ว่า
ย่อมาจากไส
ย่อตั้งเครื่องนากระดาษเอาฝ้าข่อยขึ้นก่อนแน่ ถอสอลอ ถีบสามล้อประจำอยู่สำนักงานหมอลำโอ้
โอ้ ไปมาอีกแล้ว
บลกจพดชพ
แปลว่าจะไหน
บริการเจ้าภาพโดยเฉพาะ
โอ้เจ้าภาพจะมาจ้างนี่ โอ้บ่มาทำ
เกิดข้าคอยแปลผิดมุ่นนั่นนี่
สร้างล่าสร้างเล่าผู้อื่นบอกเกี่ยวต้องการคนเดียวต้องการหมอบัวแหล่งน้ำคนเดียวเท่านั้น
นี่
หนึ่งเดียวในดวงใจ
ครับครับ
ลำดีมากไอ้หนู
อ๋อ
ตั้ง
ตั้ง
แล้วมารีแม่แม่จากก้าวข้ามปากก่อนสีโทนะครับไม่โตนะครับหอปากงานไปผู้น้องไปถึงห้องแดงได้บ่หูห้อง ดูเด้อเด้อ
เงินทองของหายากเจอเศรษฐีแนบแล้วก็ไม่ยากเลย
มันคือจะแจกเล่นคือผู้อะไรแจกเงิน เมื่อวันมืองานนะเนาะวัน
แล้วมารีแม่แม่จากก้าวข้ามปากก่อนสีโทนะครับไม่โตนะครับหอปากงานไปผู้น้อง
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข
เมื่อก็มีคักเงิน เกิดค่าเงินมันจะมีปัญหาเลยบัด หอดมือล่ำนี่ดีล่ำเร็วๆผมมีเงินให้หมอลำไปติดตักเขาในเราเนาะให้หมอลำบัด
เด้อดังดูเด้อเด้อดังดู
หยุด โอ๊ยบ่ได้แล้วเอาเงินกูขึ้นมา
เอามาหยัดเงินเธอยัง
เงินเขาจะได้เงินกู
เอาให้เขาแล้วก็เป็นของเขาบ่แม่นบ่
ให้ยูมันล่ำก่อนเจ้าตายเป็นวายังเลยพวกขึ้นจังหวะกันเด้อนั่งเด้อรถแต่แน่ว่าเจตนาสีต้มกันอย่าดีกว่ากูหูท่านนา อย่าเล่นกับไฟ
เล่นปันเด็กน้อยวะนี่แม่
เด้อ
ให้เอาแล้วคือดึงขึ้นไปวะนี่แม่ คือว่าเจ้าของสิหนีวิทย์เขาจะบอก
ข้ายังบ่ผิด สืบประวัติดูก่อนสิครับแนบสอย่างเยอะเด้อ
จะไอ้ที่ซื้อก็ล่มเจ้านั่น เหลียวทางหลังเหลียวทางหลังที่เลย
เด้อ แล้วหลังมีหยัง
อ๋อบีบกระมับเลย
เฮาสิขาอยู่บ่เฮ้อมื้อนี้
คิดว่าสิเมี้ยนมื้อนี้แล้วล่ะ
มาขาเลย
บ่ได้ บ่ได้ เณรมาบอกหนึ่งหั่นว่าเมรุบ่ว่าง
พอดี ต้องทรมานแต่ก่อนจังสิสะสม
ทรมานแบบ
ปล่อยไว้โดนบ่ได้ เดี๋ยวไปลักฟังหมอลำสำนักงานนั่นสำนักงานนี่
ไปตั๋วฟังนี่นะ ห่วย สิเฮ็ดแบบใด
ตักน้ำร้อนลวกหัว
ลวกหมดเลยบ่
ลวกครึ่งเดียว
แล้วอีกครึ่งหนึ่งเด้
ครึ่งหนึ่งเอาไว้หั่นละ เอาตะปูขีดตะปูข่วน ตะกอนเลือดออกแล้วเอาเกลือทา ใบหูสองข้างปาดถิ่ม เอาไว้โดนบ่ได้นะ มันสิไปลักฟังหมอลำกันยังวะ
ห่วย
ขูมดแดงสวมใส่ ให้มันไต่ให้มันกัด มือขึงพืด บ่ต้องให้มีโอกาสได้เกา
เออ ขึงพืดไปเลยเนาะ
เฮ้ย ฮู้จักสำนักงานทิฟฟี่น้อยเกินปะ
<laughs> ไปจัดการต้มน้ำฮ้อน ย่างให้ดี ย่างให้ดี เดี๋ยวเอ็นสิเข้าเกื้องก่อน จัดการเลย เอานั่นว่าแล้วเห็นบ่ ขาจังเลย
<laughs>
<laughs>
ปลดปล่อยกูใส่ในหน้าสู
โอ้ย กูได้จับ
กูบ่มักเนาะ คันหนึ่งเกียร์หนึ่งเหรอ โอ้ย โอ้โห คันมึงบ่หนีก่อนมึงหมุน โธ่ กูลุกบ่ทันซื่อๆดอกนะ เล่นกับไผบ่เล่น มาเล่นกับแนบ ปาดที่เธอเนาะ ก็จะ
ลุกมาแม่แนบบัดนี่ ลุกทันบ่บัดนี่ ถามจักคำนะ สิจ่ายหรือบ่จ่ายเงินค่าหมอลำ
เอ้ย ค่อยเว้าค่อยจากันดีจอยเอ้ย
จ่ายหรือบ่จ่าย
ค่อยเว้า
บ่จ่ายแตกนี่ดิ
เอา แตก เก็บไว้ เก็บไว้กับปั้น กูบ่มักว่า เอานี่ เอานี่
เอ๊ะ สักเป็นคนแบบนี้เถอะเจ้าแม่
เอ้ย
แล้วมันยากหยังเธอเนี่ย โอ้ แทงแก้ว มื่นตามึงดูเท่านี้เป็นหยังนี่
โอ้ย ซ้อนทอนตัวนี้
เขาเอาไว้ให้หยังซ้อน
ซ้อนสำหรับตักข้าวกิน
มื้อนี้สิบ่ตักข้าว
บ่ตักข้าวมึงจะตักหยัง
ตักบักแตงโมหน่วยเนี่ย
เออ แม่นแล้วพี่ เสียบจะสองเทื่อได้แปดป่อง ชึก
หนีแม่บักญี่ปุ่น
โอ้ย จกเข้าหูดังงัดๆขึ้นน่ะนะ ให้มีแฮงจักบาดได้
บักฟ้าแม่นางงาม มึงอย่ามาเกี่ยวด้า
อ๋อ มากินนำจักเปียงในเด้อแตงโม
จักตายโหงติฝรั่ง
อ๋อ ทีมหมู่ทีมพวก
เออ
สิติดคุกคนเดียว
มีหยังบ่ ปืนมาเจียวเจียวก็เท่าแน่ จ่ายหรือบ่จ่ายเงินค่าหมอลำ
ปล่อย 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 ปล่อย
บ่ได้เงินบ่ปล่อยเด็ดขาด
ปล่อยเอ้ย
บ่ปล่อย
โอ้ย กูหันใจบ่ออกเลยยังนี่
ตายโลดวะ
หมอยังบอกกูหลอดลมอักเสบอยู่
บ่ว่าแต่หลอดลมอักเสบ กระบาลอักเสบมื้อน่ะ
ปล่อย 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 ปล่อย
บ่ปล่อย บ่ได้เงิน
กูบอกให้ปล่อย
โอ้ย มันคือเว้าไทยอยู่ใกล้เทละพอไปเลย ตัวลงนี่จะบาดได้น่ะ
อาจารย์ก็บอกให้ปล่อยได้ยินไหม
ได้ยิน บ่ได้เงินบ่ปล่อย
กูนับถึงสาม ถ้ามึงไม่ปล่อย มึงน่าดู
นับแม่เฒ่าแนบ นับแม่
หนึ่ง
นับไป
สอง
นับไปอีก
สาม
บ่ปล่อย
บ่ปล่อยก็บ่ปล่อยท่านตัว
จ่ายมาเงินน่ะ จ่ายมา
ก็
อย่าเม่นตาม โอ้โห โอ้ เป็นมวยบ่พี่ เป็นมวยบ่พี่
กูไม่จ่าย มีอะไรไหม
มี ตาแตกข้างหนึ่งเอาบ่
มึงจะเอาอะไรกับกู
เอาเงิน
มึงจะเอาเงินหรือจะเอาปืน
เอามาสิแตกยังปูนบ่ได้เทพื้นน่ะ
ปืน บักปอบบ่แม่นปูน
หน้าจังซี่บ่มีปืน
หน้าจังกูมีปืน
โอ้ย มาคุยแจ๋ว เจ้าจะบาดได้น่ะ เจ้าจะบาดได้น่ะ
โอ้ยโอ้ย
เคยเห็นบ่หนุมานแทงปลาไหลอะ
ทำเป็นขยะขยะ
อยากเจอบ่
กูเวียงปั๊บเดี๋ยวมันจะตกกูได้ล่ะ
เวียงแม่เฒ่านาขี้โกง เฒ่าหน้ามอด
เศร้าเด้อ คำว่าขี้โกงเศร้าเด้อ
เฒ่าหน้าต้มฟังหมอลำ จักสำนักงานล่ะ ขอถามแน่
มึงอย่าเว้า
เงิน 400 จนว่าฟุ้ยหมด โอ้ย เฒ่าขี้ต้ม
โอ้ย มึงจะเอาหัวมึงมาสุยหัวกูจิวะ
สุยเป็นหยัง
กูหนักขี้กระเดียมอะ
บ่อยากหนักขี้กระเดียม จ่ายมา
โอ้ย กูหนหวยกูนะ
จ่ายมาแม่ จ่ายมาแม่
มึงเห็นไหม แป้งแก่นนครขูออกหมดแล้วนี่
โอ้ย โอ้ย มาบอกไทยบ่ถึกเนาะ
บ่ถึกพิษมึงวะ
พิษอะพิษ
โอ้ย
เอามาเงินน่ะ
กูจ่ายเหมือนกัน แต่กูไม่ได้จ่ายเป็นเงิน
เออ เป็นเช็คเอา แต่อย่าเด้งนะ อย่าเด้งนะ
เอ้ย อย่าไปเช็คอีพออยู่แล้ว
เออ เป็นทองก็ได้นี่
เป็นลูกปืน
หุ้ย ว้าย หน้าขี้คุย หน้าจังซี่บ่มีปืน
นางกูมีปืน
โอ้ย เอามายิงแม่ ยิงแม่ ยิงแม่
อ๋อ นี่ไงปืน
โอ้ย
ไอ้ใจ อันนี้อะไร
ปืน
ปืนใช่ไหม ไหนขมับมึงอยู่ตรงไหน เอามาให้กูจี้หน่อย
พ่อลุง โอ้ย แล้ว
แป๊บ โอ้ย ขี้คร้านหัวเว้ย
ลุงหนวด
บ่ได้ยิน
โอ้ย หูหนวกได้ไหม
มึงบ่ต้องหา เอิ้นหาผู้อื่น
อันแล้วแล้วแล้วก็แล้วกันไป
บ่แล้ว
แล้ว
กูบ่แล้ว กูเป็นคนที่จำเก่ง
โอ้ย พ่อลุง
จำมาตลอด
พ่อลุง
อะไร
เข้ามาใกล้ๆ จังฮู้จัก
ฮะ
มันคืออ้วนเป็นตาฮักแท้นี่แหม
เฮ้ย เอาซะดีไหม
เอาอีหลีดิ
เอาดิ
แต่นี่น้อยคือสิเป็นตาฮักเนาะ
โอ้ย น้อยผิวขาวกว่านี้
ที่
โอ้ย ออกมาแรกๆ นี่นะ 17 กิโล
มาจังออกหลมแท้เหรอ
โอ้ย
คนเฮือสร้าง
ออกมาจังไง
ออกจากรัง ออกจากรัง
เออ ออกจากรัง ออกจากรัง ออกจากรัง
เป็นหยังจังอ้วนแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ย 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 กินอาหารเสริมตัว
ที่
ไม่หยังเหรออาหารเสริม
โอ้ย ผักบุ้งอ่อน
น่ะ บุ้งอ่อน
ห้ำอ่อน
ว้าย หมูตัวนั้น
ต้มใส่กัน หมูก็ช่างแล้ว หมูกินค่อยกิน
ซะอ้วนคือหมูเนาะ
โอ้โห
เฮ้ย เว้าประวัติให้ฟังแหน่ลุง แต่น้อยๆ ออกมาอ้วนอีหลีติ
อ้วนเลย
เฮ้ย สมาอยากเห็นแท้เนาะ
อยากเห็นมึงจะเห็นไง จะได้กูใหญ่แล้ว
อ๋อ พูดถึงว่า
พูดถึงว่าก็พูดถึง
อยากเห็นแต่น้อยๆ แม่อุ้มรับคาบมาใส่เหล้าขาวจนพุ้นผ้าบ่นุ่งเด้อวันนั้นเนาะ ก้นย่างกายไปเด้อวันนั้น เฮ้ย ไม่รู้ผู้ใดสูเท่านั้น อุ้ม อุ้ย มันแม่นบักแนบติ บักแนบ บักหมาน้อย บักหมาน้อยเอ้ย คือสิมาเป็นแต่มันอย่างนั้นแน่ มันจะมากอกกักจังหวะแน่ๆ มันก็สิว่าเนาะ
โอ้ย
อุ้ย เป็นตาฮักดี คนอย่างยังสมาเป็นแต่มันอย่างมันก็กันนะ บักนั้นเนี่ย บักหมาน้อย บักกันแน่ๆ
เอ้ย โอ้ย
สมมติเกิดนั่นนี่ก็
โอ้ย ยังแน่จังเว้ย เอ้ย เฮ้ย มันไหนวะ ปล่อยไป
เจ้าละปล่อย
ฮะ ทุกคนเงียบ อย่ากระดุกกระดิก ใครใหญ่ที่สุดในนี้
ใหญ่หนาย่าน
สมมติมันสื่อใหญ่
98 กิโล
โอ้ ทุกคนห้ามกระดุกกระดิก
เออ
กูจะมาตามไอ้
โอ้ ว่าสิจอบลักเงินไปใช้เลยบ่ได้จักบาท
เป็นหยังล่ะ
ข้าตายแต่ย้านปืน
ปืน ปืนอีหยัง
บัดได้แท้แม่นปืนแจ๊บ
ไว้
ไปเอามาแต่ไส
เอามาแต่กองขี้เหี้ย
กินได้